สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeamนะครับ อ่ะวันนี้พามาดูอะไรที่แปลกหูแปลกตาหน่อย VOLVO ครับ EC 210B ฮะ นี่ คันนี้ หลายๆท่านอาจจะจำกันได้นะครับสมัยที่ว่าไปโรงงานหลวง แล้วคนขับคนนั้นก็คืออาจารย์ชายบ้านนา แต่มารอบนี้ ไม่ใช่อาจารย์ชายบ้านนานะ เป็นระดับปรมาจารย์เลยของที่นี่ครับ หัวหน้ารบครับหรือว่าลูกพี่รบเราฮะเป็นผู้มาขับให้ อ่ะทำโคกหนองนานะ ขุดบ่อตรงนู้น ชักล่องยาวไปนี่อย่าต้องชักล่องด้านขวางอีกนะ โอ้โห หลายวันครับอีกหลายวันอ่ะรถผมเกะกะหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาออกสักหน่อย ฝีมือคนนี้ ไม่ธรรมดานะ ถ้าพูดถึงชื่อแล้ว ในย่านนี้ เป็นที่ยอมรับครับ โอ้โห ดูครับดูงานแกทำ เนียบเลย นี่แต่ตกแต่งให้สวยงามครับเว้าโค้งมีหมด จะเอาแบบไหนทำได้หมดครับ เดี๋ยวต้องซอยร่องอีกนะ เจ้าของเขาจะทำโคกหนองนา ปลูกต้นมะพร้าวอีก ดูขนาดถนนด้านนอกยังเก็บรายละเอียดเลยฮะ อ่ะเจ้าVOLVOคันนี้ เพิ่งเปลี่ยนตัวเดินนะฮะ ตอนนั้นผมก็เคยถ่ายให้ดูทีหนึ่งว่า ตัวเดินเฟืองมันรูด เลยเปลี่ยนเจ้าแกเลยเปลี่ยนยกชุดเลยทีเดียวสองข้างเลยฮะ อ่ะนี่ทำอะไรเอาเศษยาออกระวังสายไฟนะระวังสายไฟนะ เจ้าVOLVOครับ EC 210B เมื่อกี้ก็ไปคุยกับแกแป๊บหนึ่งถามว่าเป็นไงสภาพรถ ดีไหมแกบอกว่า ไอ้หัวหน้ารถบอกว่าโอ้โหใช้ได้เลยสภาพยังเยี่ยมอยู่เลยฮะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ อย่าลืมระวังสายไฟนะระวังสายไฟนะ ขูดเอาหญ้าออกก่อนครับ นี่ รถใหญ่ๆครับรถใหญ่ๆโอ้โห คล่องตัวดีเหมือนกันนะ นี่กวาดเศษหญ้าออกเลย ใช้ขูดเอานะใช้ถูเอาฮะนี่ เดี๋ยวผมพามาดูฝีมือก่อน โอ้โหดูดิรูปหัวใจ นี่ฮะแน่นอนไหมฮะ รูปหัวใจ นี่ ชักร่องชักคลองฮะดู โอ้โหแน่นอนจริงๆ นี่ กำลังปรับเกียร์นะครับปรับเกียร์ เพิ่งแต่งรอบนอกนี่เพิ่งเสร็จครับนี่ เพิ่งแต่งรอบนอกเพิ่งเสร็จ กำลังจะปรับเตียข้างนอกอยู่ พอปรับได้ที่แล้วทีนี้ก็จะมาซอยชักร่องฮะ ไม่รู้ว่ากี่ร่องกันจะเอากี่ร่อง ร่องกว้างเท่าไหนก็ยังไม่ได้ถามเลยแต่ขอปรับเกียร์ก่อน ขับมาหลายที่เหมือนกันนะ แกขับเกือบให้ อยู่ในโซนบ้านผมนี่ก็ขับให้หลายเจ้าเหมือนกันนะ เจ้านู้นทีเจ้านี้ทีแต่ก็ยังขับไปเรื่อย ไม่มีตกงานครับคนคนนี้ไปที่ไหนก็ เขาก็รับ ขับมาหลายเจ้าแล้วครับนี่ เอาดินไปใส่อีกตรงไหนมันต่ำก็เอาไปใส่อีกแฮะโอ้โหสายตานี่ไว ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรู้เลย เอาเดินไปไหน โอ้ข้างล่างก็ยัง ข้างดินหน้ามันน่วมอยู่นะ แต่ข้างล่างก็แข็งอยู่โอ้มีการปัดสโลปด้วย หลังจากเสร็จงานหลวงเมื่อตอนต้นปีก็ อาจารย์ชายบ้านนาก็ไม่ได้มาขับคันนี้เลยฮะ ได้หยุดเลย คันนี้ก็ไม่มีใครขับเลยฮะ คันนี้ก็จอดเหมือนกันจอดมานานแล้วเหมือนกันนี่แหละได้หัวหน้ารบมาขับ อาจารย์ลบมาขับแทนครับ สงสัยจะมีงาน เราก็เลยจะได้เห็นบ่อยๆเพราะว่างานหลวงแถวนี้น่าจะเริ่มออกแล้ว เท่าแก่รถคันนี้ โดยมากจะทำงาน หลวงครับงานชาวบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่แต่งานหลวงจะทำงานหลวง ส่วนมากจะทำงานหลวงครับนี่สงสัยจะได้งานหลวงแน่นอน โอ้อีกสักหน่อยก็ได้เห็นลุยขี้โคลนอีกแล้ว ตัวเดินทำมาใหม่แล้วจะลุยขี้โคลนได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องคอยติดตามนะเจ้าวอลโว่คันนี้ อ่ะผมก็ ผ่านมาเห็น ก็เลยแวะมาดูครับมาถ่ายทำให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้ดูครับดูหลายๆยี่ห้อ ผ่านมาเห็นก็เลยมาดูว่าเอาใครขับนึกว่าจานชายไม่ใช่หัวหน้ารบครับ เดี๋ยวเราคงติดตามเรื่อยๆครับถ้ารถคันนี้ได้ขยับแล้ว บ่งบอกเลยว่า งานใกล้จะได้ลงงานหลวงแล้ว เดี๋ยวเราคอยติดตามว่าจะไปโรงงานหลวงแถวไหนแถวบ้านผมหรือเปล่าเพราะบ้านผมมีโครงการอยู่โครงการหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนได้ทำ สงสัยน่าจะเป็นเจ้านี้แหละ ขุดลอกบ่อครับ บ่อแถวบ้านผม ติดกับบ้านผมเลยแหละบ่อหลวงเนี่ยบ่อตัวเนี้ยน่าจะเป็นคันนี้แหละจะได้ทำ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ